เวลาขับรถเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยคุณเลือกเข้าร้านไหนครับ ระหว่างนกแก้วที่แบบมีอยู่ทุกหัวระแหงเลย หรือจะเลือกเข้าใบไม้ที่เพิ่งไปกินเสือมาจนตัวใหญ่บึก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลเพื่อการลงทุนครับ วันนี้เราจะมาจับคู่มวยยักษ์ใหญ่ค้าปลีกน้ำมันกัน
สวัสดีค่ะ เป็นคู่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ มุมแดงคือ OR หรือ OR เจ้าตลาดเดิมที่แข็งแกร่งมาก
อือหือ
ส่วนมุมน้ำเงิน BCP บางจากที่ตอนนี้ผมว่าไม่เล็กแล้วนะ
ไม่เล็กแล้วค่ะ กลายเป็นยักษ์อีกตัวหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
คำถามสำคัญของวันนี้ก็คือ ปี 2026 นี้ ใครคือกำไรของจริง ใครถูกใครแพง เราจะมาเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยครับ แต่ว่าก่อนระฆังยกแรกจะดังขึ้นนะครับ ถ้าข้อมูลลึกๆ แบบนี้ช่วยให้ตัดสินใจลงทุนได้คมขึ้น ก็อย่าลืมเติมพลังให้ทีมงานด้วยการเลี้ยงกาแฟผ่านลิงก์ด้านล่าง หรือกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
เอาละครับ พี่เลี้ยงพร้อม กรรมการพร้อม ไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ยกแรกเลยนะครับ The Scale War สงครามขนาดและเครือข่าย คือธุรกิจนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ใครมีปั๊มเยอะกว่า คุมทำเลดีกว่า ก็เหมือนกุมความได้เปรียบไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนก็ต้องนึกถึง OR ก่อนเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าดูที่มุมแดงอย่าง OR เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ายังเป็นเบอร์หนึ่งอย่างไม่มีใครเถียง ข้อมูลล่าสุดนะไตรมาส 2 ปี 2025 OR มีสถานีบริการ PTT Station ทั่วประเทศถึง 2,348 แห่ง
โห เยอะมาก
เรียกว่าขับรถไปไหนก็เจอค่ะ เครือข่ายใหญ่ที่สุด รองรับลูกค้าได้วันละเกือบ 4 ล้านคน
4 ล้านคนต่อวัน
แต่มีจุดที่น่าสนใจนิดนึง คืออัตราการขยายสาขาในประเทศเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้ว
อ๋อ
อาจจะเป็นสัญญาณว่าตลาดมันเริ่มจะอิ่มตัวแล้วจริง
เหมือนเป็นแชมป์ที่ครองบัลลังก์มานานจนเริ่มหาคู่ชกใหม่ยากขึ้น แล้วผู้ท้าชิงอย่าง BCP ล่ะครับ หลังจากกลืนเสือหรือ Esso เข้าไปเต็มตัวแล้ว หมัดสวนของเขานี่หนักหน่วงแค่ไหน
เป็นเกมไปเลยจริง ๆ จำนวนสถานีบริการของ BCP นะคะ พุ่งขึ้นมาเป็น 2,173 แห่ง
โอ้โห ไล่จี้มาติด ๆ เลย
ใช่ค่ะ หายใจรดต้นคอเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญคือกระบวนการรีแบรนด์จาก Esso มาเป็นบางจาก เสร็จสมบูรณ์ 100%ทั่วประเทศไปตั้งแต่สิ้นปี 2024 แล้ว
แปลว่าตอนนี้พลังของแบรนด์รวมเป็นหนึ่งเดียวแล้ว
ถูกต้องค่ะ
จำนวนปั๊มใกล้เคียงกันมาก แต่ผมว่าไฮไลท์จริง ๆ ที่คนพูดถึงกันเยอะคือคำว่า synergy ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันไม่ใช่แค่คำสวย ๆ ในห้องประชุม แต่มันจับต้องได้จริง ๆ ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะนี่คือหัวใจของดีลนี้เลย Synergy ที่ BCP ได้มามันเปลี่ยนโครงสร้างบริษัทไปเลยค่ะ อย่างแรกที่ชัดที่สุดคือกำลังการกลั่น
ครับ
เดิมทีบางจากมีโรงกลั่นของตัวเองอยู่แล้ว พอได้โรงกลั่นศรีราชาของ Esso เข้ามาด้วยทำให้กำลังการกลั่นรวมพุ่งจาก120,000 บาร์เรลต่อวัน
ครับ
ไปเกือบ 965,000 บาร์เรลต่อวันเลย
เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ การมีกำลังการกลั่นในมือเพิ่มขึ้นขนาดนี้ มันหมายถึงอำนาจในการควบคุมต้นทุนการผลิตที่ดีขึ้นมหาศาล พูดง่ายๆ ก็คือคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นน้ำเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือแทนที่จะเป็นแค่คนขายปลีก ตอนนี้กลายเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่คุมต้นทุนเองได้ แล้วเรื่องการขนส่งล่ะครับ ที่เคยได้ยินว่าเป็นจุดอ่อนของบางจากมาตลอด
ถูกต้องค่ะ นั่นคือ synergy ข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน BCP ได้เครือข่ายท่อส่งน้ำมัน แล้วก็คลังน้ำมันของ Esso มาเสริมทัพ โดยเฉพาะในภาคใต้
อ่าครับ ที่สุราษฎร์กับสงขลา
ใช่ค่ะ ซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนของบางจากมาตลอด เพราะต้องขนส่งทางรถที่ต้นทุนสูง พอได้โครงสร้างนี้มา มันเหมือนการปลดล็อกเลย
ต้นทุนโลจิสติกก็ลดลงฮวบเลยสิครับ
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ ตัวเลขจากผู้บริหารก็ยืนยันว่า synergy ที่เกิดขึ้นจริงมีมูลค่าถึงปีละ 2-3 พันล้านบาทตามเป้า และคาดว่าจะแตะ 5,500 ล้านบาทได้ในปี 2025
ฟังดูดีมากเลย แต่การควบรวมบริษัทใหญ่2แห่งเข้าด้วยกัน มันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมล่ะครับ แบบเรื่องวัฒนธรรมองค์กรหรือระบบงานต่างๆ มันอาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่คิดก็ได้
แน่นอนค่ะ นั่นคือความเสี่ยงที่นักลงทุนต้องจับตาดูเลย การรวมระบบหลังบ้าน การปรับวัฒนธรรมองค์กรให้เป็นเนื้อเดียวกัน ต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะมีอุปสรรค แต่จากสิ่งที่ผู้บริหารสื่อสารออกมา และการรีแบรนด์ที่ทำได้เร็วกว่ากำหนด ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีแผนที่ชัดเจน แล้วก็ดำเนินการไปได้ค่อนข้างดี ตอนนี้ผลลัพธ์เชิงบวกมันเริ่มปรากฏในตัวเลขแล้วค่ะ
ชัดเจนครับ ถ้างั้นสรุปยกที่หนึ่งนี้ ถ้าเราวัดกันที่ความได้เปรียบด้านโครงสร้างและต้นทุน ใครเป็นผู้ชนะครับ
ยกนี้ต้องให้ BCP ชนะไปอย่างชัดเจนเลยค่ะ การมีโรงกลั่นของตัวเองที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็เครือข่ายโลจิสติกที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ BCP มีความได้เปรียบเชิงโครงสร้างที่ OR ซึ่งเน้นธุรกิจค้าปลีกเป็นหลัก ไม่มีทางสู้ได้ในจุดนี้เลย
โอเคครับ จบยกแรกไป BCP นำไปก่อนในเรื่องต้นทุน แต่ผมว่าสงครามยุคนี้มันไม่ได้วัดกันแค่ราคาน้ำมันหน้าปั๊มแล้ว สนามรบที่แท้จริงมันอาจจะอยู่ที่ร้านกาแฟข้างๆโดยซ้ำเรามาต่อกันที่ยกที่
ใช่เลยค่ะ
2 The Lifestyle Battle ศึกของธุรกิจ Non-Oil ที่กำไรดีกว่าธุรกิจน้ำมันหลายเท่าตัว
ใช่เลยค่ะ นี่คือสมรภูมิที่แท้จริงในยุคนี้เลย ถ้าเราดูฝั่ง OR นะคะ ต้องบอกว่า Cafe Maison คือเครื่องจักรผลิตเงินสด หรือ Cash Cow ที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ข้อมูลณไตรมาส 2 ปี 2025 Amazon มีสาขาทั่วโลกกว่า 4,500 แห่ง และสร้างยอดขายได้ถึง 107 ล้านแก้วในไตรมาสเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 107 ล้านแก้วใน 3 เดือน ตัวเลขมหาศาลจริง
เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากค่ะ
ๆ แต่ผมแอบไปดูงบมา
แต่
เหมือนว่าความยิ่งใหญ่นี้ก็เริ่มมีรอยร้าวให้เห็นเหมือนกัน ยิ่งโตกำไรต่อแก้วเหมือนจะบางลงหรือเปล่าครับ
ตาคมมากค่ะ นั่นคือจุดอ่อนที่เริ่มเห็นได้ชัดของคาเฟ่อเมซอนเลย คือแรงกดดันด้าน Margin หรืออัตรากำไรค่ะ จากตัวเลขจะเห็นว่า EBITDA Margin ของธุรกิจ Non-Oil ของ OR ค่อยๆ ลดลงจากที่เคยเกือบ 30%ตอนนี้เหลือประมาณ 28%
อ๋อ ลดลงไปพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เหตุผลหลักๆ ก็มาจากค่าการตลาดและค่าบริหารที่สูงขึ้นตามขนาดที่ใหญ่โต แล้วก็ยังมีความเสี่ยงถ้าต้องลงไปเล่นสงครามราคา เพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด ซึ่งอาจจะกระทบกำไรได้อีก
เหมือนยักษ์ที่ต้องกินอาหารเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ร่างกายยังคงใหญ่เท่าเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมวยรองอย่างอินทนินของ BCP ล่ะครับ พอจะมีหมัดเด็ดอะไรไปสู้กับยักษ์ใหญ่ได้บ้าง
อินทนินแม้จะตัวเล็กกว่า แต่กลยุทธ์ของเขาน่าสนใจมากค่ะจำนวนสาขาเพิ่มขึ้นเป็น 1,108 แห่ง ส่วนหนึ่งก็ได้อานิสงส์จากการเปลี่ยนพื้นที่ในปั๊ม Esso เดิม แต่เขาไม่ได้พยายามจะแข่งด้วยขนาด
ครับ
แต่แข่งด้วยคุณภาพและเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche ที่ชัดเจน อย่างเช่นโกโก้ของอินทนินที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว ลูกค้าที่ยอมจ่ายแพงกว่านิดหน่อยเพื่อคุณภาพค่ะ
ตรงนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยนะครับ มันเหมือนเป็นปรัชญาการทำธุรกิจที่ต่างกันเลย OR ดูเหมือนจะเดิมพันอนาคตไว้กับธุรกิจ non-oil ค่อนข้างสูงมาก คือต้องพยายามขายกาแฟขายอาหารให้ได้เยอะที่สุดเพื่อสร้างกำไร
อืม
แต่ BCP ดูจะมีไพ่ในมือหลายใบกว่า การที่เขามีธุรกิจโรงกลั่นที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลังอยู่เนี่ย มันทำให้พวกเขามีอิสระในการทำธุรกิจ non-oil มากกว่าหรือเปล่าครับ
เป็นการมองภาพที่ถูกต้องเลยค่ะ OR ตระหนักถึงความเสี่ยงนี้ดีนะคะ จึงพยายามกระจายความเสี่ยงไปที่แบรนด์อื่น เช่น เข้าไปร่วมทุนกับโอกระจู หรือลงทุนในคามุที
ครับ
เพื่อลดการพึ่งพาอเมซอน แต่ก็ยังอยู่ในหมวดอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลัก ในขณะที่ BCP ธุรกิจ Non-Oil ไม่ต้องแบกรับภาระในการเป็นพระเอกสร้างกำไรเพียงลำพัง
อ๋อ มีพี่ใหญ่คอยหนุน
ใช่ค่ะ เพราะมีกระแสเงินสดจากธุรกิจโรงกลั่นเป็นเหมือนพี่ใหญ่ คอยสนับสนุนอยู่ ทำให้ BCP สามารถขยายธุรกิจตามแนวคิด Greennovative Destination ไปได้อย่างมั่นคง และไม่ต้องรีบร้อนเท่า OR
ถ้าอย่างนั้นสรุปยกที่ 2 นี้ใครเหนือกว่ากันครับ
ยกนี้ดิฉันให้เสมอกันทางกลยุทธ์ค่ะ
เอาเสมอเลยครับ
ค่ะ OR มีความแข็งแกร่งที่ขนาดและแบรนด์ที่ทรงพลังมาก แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงจากการพึ่งพาสูงและแรงกดดันด้าน margin ส่วน BCP แม้จะเล็กกว่า แต่มีportfolio โดยรวมที่สมดุลและยืดหยุ่นกว่า เพราะมีธุรกิจโรงกลั่นเป็น backup ที่แข็งแกร่งมาก
1-1 แล้วนะครับ ยกแรก BCP ชนะเรื่องต้นทุน ยก 2 เสมอกันทางกลยุทธ์ ทีนี้มาถึงยกสุดท้าย ยกตัดสินของนักลงทุน valuation and technical เราจะมาดูกันที่ตัวเลขล้วนๆครับ ใครจะเข้าวินในยกนี้
มาเริ่มกันที่ PE ratio หรือความถูกแพงของหุ้นก่อนเลยนะคะ ข้อมูลณเดือนมกราคม 2026 หุ้น OR เทรดกันอยู่ที่ PE ประมาณ 13.94 เท่า ซึ่งตัวเลขนี้สะท้อนว่าตลาดมอง OR เป็นหุ้นเติบโตคงที่ หรือ mature stock ไปแล้ว
ไม่ใช่หุ้น growth เหมือนตอนเข้าตลาดใหม่ ๆ แล้ว
ใช่ค่ะ ราคาพรีเมียมที่เคยมีได้จางหายไปแล้ว
แล้ว BCP ล่ะครับ ถ้าดู PE อย่างเดียวอาจจะเข้าใจผิดได้ใช่ไหมครับ เพราะมีรายการพิเศษเยอะ
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวเลข trailing PE ของ BCP ที่ 62.83 เท่า อาจจะดูสูงจนน่าตกใจ แต่นักลงทุนต้องระวัง เพราะมันบิดเบือนไปจากรายการพิเศษทางบัญชีตอนควบรวมกิจการ ถ้าอยากเห็นภาพความถูกแพงที่แท้จริง เราต้องไปดูอีกค่าหนึ่ง คือ price to book value หรือ PBV ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะเห็นความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเลย BCP มี PBV อยู่ที่เพียง 0.74 เท่า
ครับ
ในขณะที่ OR อยู่ที่ 1.52 เท่า
โห ต่างกันเกินเท่าตัวเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือ ถ้าเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์ทางบัญชี BCP ถูกกว่า OR เกินเท่าตัว
เหมือนตลาดยังไม่ให้ราคาเต็มที่กับศักยภาพหลังควบรวมกิจการเลย แล้วเรื่องที่นักลงทุนสาย VI ชอบมากอย่างเงินปันผลล่ะครับ ใครคือป๋าตัวจริง
นี่อาจจะเป็นหมัดน็อกของยกนี้เลยนะคะ OR ยังคงเป็นผู้จ่ายปันผลที่สม่ำเสมอ คาดการณ์อัตราเงินปันผลปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 3.7%
อืม ก็ถือว่าดีสำหรับหุ้นใหญ่
แต่สำหรับ BCP ค่ะ หลังจากที่รวม Esso สำเร็จ และค่าการกลั่นฟื้นตัวแรง คาดการณ์อัตราเงินปันผลสำหรับปี 2026 พุ่งสูงถึง 8.88%ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ 8.88%เลยเหรอครับ นี่มันยั่งยืนแค่ไหนครับ หรือเป็นแค่โบนัสพิเศษจากปีที่ค่าการกลั่นดีมากๆ แล้วปีถัดไปอาจจะหายไปเยอะ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลค่ะ ปันผลของ BCP จะมีความผันผวนตามค่าการกลั่น ซึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์มากกว่าปันผลของ OR ที่มาจากธุรกิจค้าปลีก แต่ฐานกำไรหลังรวม Esso มันใหญ่ขึ้นมากจริง ๆ ถึงแม้ค่าการกลั่นจะลดลงจากจุดสูงสุด ปันผลก็น่าจะยังอยู่ในระดับที่สูงกว่า OR อย่างมีนัยสำคัญ
อ๋อครับ
ดังนั้นสำหรับนักลงทุนสายปันผลที่รับความผันผวนได้ BCP ชนะขาดลอยในเรื่องนี้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นปันผลสูงที่มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามธรรมชาติของธุรกิจ งั้นมาดูปัจจัยสุดท้ายกันที่กราฟทางเทคนิคครับ โมเมนตัมของใครมาแรงกว่ากัน
ถ้าดูที่กราฟทางเทคนิค ภาพค่อนข้างชัดเจนค่ะ OR ตอนนี้กราฟอยู่ในแนวโน้ม sideway หรือทรงตัว มีกรอบแนวรับสำคัญที่ 10 บาท 10 สตางค์และแนวต้านที่ 15 บาท 10 สตางค์ หุ้นยังติดอยู่ในกรอบ ยังไม่เลือกทิศทางที่ชัดเจน
อืม ยังทรงๆอยู่
ส่วน BCP กราฟอยู่ในแนวโน้ม bullish recovery หรือการฟื้นตัวเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ มีแนวรับที่แข็งแกร่งในโซน 27 บาท ถึง 27 บาท 50 สตางค์ และกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญที่ 30 บาท 50 สตางค์
ถ้าผ่านไปได้นี่ไปต่อยาวเลย
ใช่ค่ะ ถ้าสามารถผ่านไปได้ เป้าหมายถัดไปคือจุดสูงสุดเดิมที่ 41 บาทเลย สรุปคือโมเมนตัมและสัญญาณทางเทคนิคของ BCP แข็งแกร่งกว่ามากในตอนนี้ค่ะ
ครบทุกองค์ประกอบแล้วครับสำหรับยกตัดสินนี้ใครคือผู้ชนะครับ
ยกนี้ต้องให้ BCP ชนะไปอย่างขาดลอยค่ะ ทั้งในแง่ของมูลค่าที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับ PBV เงินปันผลที่สูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญ และโมเมนตัมของกราฟที่เป็นขาขึ้นชัดเจนกว่า
ครบ 3 ยกแล้วนะครับ กรรมการให้คะแนนแล้วผลออกมา BCP ชนะไป 2 ยก เสมอ 1 ยก แต่ในสนามการลงทุนจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้ตัดสินกันง่ายขนาดนั้น สุดท้ายแล้วนักลงทุนควรจะเลือกใครเข้าพอร์ตดีครับ
คงต้องกลับไปที่สไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนค่ะ เลือก OR ถ้าเป็นนักลงทุนที่มองหาความมั่นคง และต้องการหุ้นเชิงรับหรือ Defensive ที่มีแบรนด์เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง
ครับ
เชื่อมั่นในพลังของคาเฟ่อเมซอนและรายได้จากลูกค้าจำนวนมหาศาล เหมาะกับคนที่ต้องการเงินปันผลที่คาดเดาได้ ไม่หวือหวาและรับความเสี่ยงได้น้อยค่ะ
แล้วถ้าเป็นนักลงทุนอีกสายหนึ่งล่ะครับ ที่มองหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น
เลือก BCP ถ้าเป็นนักลงทุนสายคุณค่าและการเติบโตหรือ value and growth ที่มองเห็นโอกาสจากราคาหุ้นที่ยังถูก และเชื่อว่าตลาดยังรับรู้ศักยภาพจากการรวมกิจการ Esso ไม่เต็มที่
อืม
ราคาหุ้นที่จะปรับตัวขึ้นไป สะท้อนมูลค่าที่แท้จริง โดยที่ต้องพร้อมรับความผันผวนของธุรกิจโรงกลั่นให้ได้ด้วยนะคะ
จบครบ 3 ยกแล้วนะครับศึกคู่นี้ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงจริง ๆ ฝั่งหนึ่งแกร่งด้วย แบรนด์ที่แข็งแกร่งเหมือนภูผา อีกฝั่งแรงด้วยการเติบโตและ synergy จากดีลประวัติศาสตร์ สุดท้ายแล้วกระดานหุ้นจะเป็นผู้ตัดสินครับว่ากำไรของใครคือของจริง หวังว่ามวยคู่นี้จะถูกใจนักลงทุนนะครับ ถ้าอยากให้เราจับคู่ไหนมาชนกันอีกคอมเมนต์บอกได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือเลี้ยงกาแฟเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอให้พอร์ตของทุกคนพุ่งแรงเหมือนคาเฟอีนในกาแฟครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ